จิ้นสนั่นพระเอกซุปตาร์ปล่อยภาพเซลฟี่คู่กับลิซ่าในที่สุดก็ได้เห็นเป็นบุญตาทำเอาบรรดาแฟนคลับฮือฮากันอีกแล้ว เพราะเมื่อวานนี้ 27 ตุลาคม พระเอกซุปตาร์ชื่อดังอย่างอีซูฮยอก ก็ได้โพสต์ภาพหลังจากได้ไปร่วมงานอีเวนต์ Aurora Award 2022 ในฐานะ brand ambassador โดยภาพดังกล่าวนั้นมีภาพถ่ายเซลฟี่คู่กับน้องสาวคนสวยอย่างลิซ่าBlackPinkด้วย โดยทั้งคู่นั้นเจอกันที่งานโดยภาพเซลฟี่นี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับฮือฮากันหนักมาก เพราะดูแล้วเคมีของทั้งคู่นั้นเมื่ออยู่ใกล้กันคือดีสุดๆ มีเหล่าแฟนคลับจับทั้งสองคนจิ้นกัน ทั้งยังอยากให้ลิซ่าBlackPinkกับอีซูฮยอกมีซีรีส์ด้วยกันสักเรื่อง อย่างไรก็ตามมารอลุ้นผลงานของทั้งคู่กันต่อไปในอนาคต